วิดีทัศน์นำเสนอการศึกษารายกรณี Case Study ระยะที่ สอง เรื่อง การยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ไอ ที เอ Online โดยใช้รูปแบบ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาสืบสาน รักษาต่อยอด โดยนางปัทมาพุทธแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม สภาพปัญหาปัจจุบัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ให้ความสำคัญในการพัฒนาและยกระดับการทำงาน ให้สอดคล้องกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ Online ที่เป็นการรวมพลัง ร่วมสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างระบบและวิถีพอเพียงสุจริต รับผิดชอบปลอดอบายมุข และป้องกันการทุจริต มีจิตสำนึกในการป้องกันการทุจริตของผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ทั้งในระดับสำนักงาน และระดับสถานศึกษา ซึ่งนอกจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสแล้ว ยังมีกระบวนการปลูกและปลูกจิตสำนึก การเป็นพลเมืองดีมีวัฒนธรรมสุจริต และการปลูกฝังวัฒนธรรม ในกลุ่มเด็กและเยาวชนทุกช่วงชั้นทุกระดับชั้น ซึ่งเป็นหน้าที่ของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้มีความใสสะอาดปราศจากพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริต อีกทั้งยังปรับระบบงานและโครงสร้างองค์กร ที่เอื้อต่อการลดการใช้ดุลยพินิจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งช่วยยกระดับการทำงานในด้านคุณธรรมและความโปร่งใสอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม มีผลการประเมินที่เพิ่มขึ้นและลดลง แต่อยู่ในระดับ เอ เอ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลการประเมินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือ ตัวชี้วัดที่ สิบ การป้องกันการทุจริต เก้าสิบ คะแนน และตัวชี้วัดที่ เก้า การเปิดเผยข้อมูล เก้าสิบห้า คะแนน วิธีการแก้ปัญหา แนวทางการแก้ปัญหาเพื่อการรักษาระดับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ให้อยู่ในระดับ เอ เอ อย่างต่อเนื่อง โดยใช้แนวทางการทำงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เครื่องมือนวัตกรรมเทคนิควิธีการ หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพปัญหา นำการวิเคราะห์สภาพปัญหาจากการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ถอดบทเรียนในกรณีศึกษา เพื่อพัฒนาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ให้เกิดความเหนือชั้น มีความยั่งยืน อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ออกแบบเครื่องมือนวัตกรรม เทคนิควิธีการแก้ปัญหา นำบทเรียนจากการถอดบทเรียน เพื่อพัฒนาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ในรูปแบบเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอด น้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาสืบสาน รักษาต่อยอด มาเป็นกรอบแนวทาง ในการบริหารจัดการเชื่อมโยง กับแผนและนโยบายที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ด้วยการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล การนำไปประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพทางการศึกษา โดยแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้น ความยั่งยืนและประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ได้ใช้รูปแบบ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สืบสาน รักษาต่อยอด โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นกรอบแนวทางหลัก ในการบริหารจัดการ ยึดโยงกับแผนและนโยบายที่เกี่ยวข้อง ทุกระดับ ด้วยการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ให้อยู่ในระดับ เอ เอ อย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้า รวมถึงขยายผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในภาพรวม ได้คะแนน เก้าสิบ คะแนนขึ้นไป และอยู่ในระดับ เอ ขึ้นไป ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ของสถานศึกษาในสังกัด